สวัสดีครับเฮียเหมียวชวนคุยอีกแล้วครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้งานเจ้าเอฟเฟกต์ตกยุค RP500 จากค่าย Digitech นะครับ ว่าเฮียใช้งานยังไง มาเข้ามาดูใกล้ๆกันเลย การใช้งานของเฮียก็จะอยู่ในโหมดของ Pedal Board นะครับ เพราะมันจะทำให้เราเลือกใช้ปิดเปิดเอฟเฟกต์ได้อีก 5 ประเภทใน 1 หัวแอมป์นะครับ โดยที่เฮียจะแบ่งไว้เป็น 3 bank bank หนึ่งไว้สำหรับใช้กับกีตาร์ humbucker คู่ แบงค์หนึ่งไว้ใช้สำหรับกีตาร์ที่เป็น single coil ล้วน แล้วก็อีกแบงค์หนึ่งไว้ใช้สำหรับกีตาร์ที่เป็น humbucker ผสมกับ single coil เหมือนพวก JEM อย่างเงี้ยนะครับ โดยใน Patch Clean เนี่ย เฮียก็จะใช้ MJC 120 เป็น Jazz Chorus นะครับ โดยที่จะแอบใส่ Overdrive ไว้ที่ Channel Distortion นี่นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง Clean ดูเลยจ้าลองเปิด Compressor กับ Chorus เสียงโบราณโบราณนะลองฟัง Overdrive ทีนี้มาดู Channel Dirty นะครับ จะใช้ JCM 900 นะครับ นี่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังนี่ ทีเด็ด Flanger ส่วนอีก patch หนึ่งเฮียจะใช้เป็น whammy โดยทุก patch เนี่ยเฮียจะไม่ได้ใส่ noise gate เลยนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปอย่างนี้แหละครับ ดีแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันไว้คลิปหน้ามาคุยกันใหม่จ้ะ